เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย
ใช่เรื่องของการ ป้องกันเรื่องของอสรพิษกันบ้างสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
ครับ
11 ครับสร้างองค์ความรู้อสรพิษวิทยาป้องกันการถูกงูกัดขณะปฏิบัติงานครับ ที่สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ครับและศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าพิษณุโลกจัดกิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับงูและพิษของงูโดยวิทยาการจากชมรมอสรพิษวิทยามาให้ความรู้แนะนำการใช้ทักษะในการจับงูครับชื่อรายชื่อนี้บอกเรารู้จักกันทุกคนเช่นงูเห่างูจงอางงูเขียวหางไหม้เป็นต้นและการรักษาพยาบาลให้กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในพื้นที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ประกอบด้วยจังหวัดพิษณุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า 100 นายด้วยกันซึ่งคุณเสกสรรลอมแปงครับผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ระบุว่าการให้ความรู้ในครั้งนี้ถือว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากเนื่องจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกปฏิบัติหน้าที่ตามพื้นที่ต่างๆมักพบปะกับงูชนิดต่างๆทั้งมีพิษบ้างไม่มีพิษบ้างบางครั้งเจ้าหน้าที่อาจไม่ทันระวังถูกกัดได้นะครับจนสูญเสียอวัยวะ
ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็มีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยถูกงูกัปปะกัดจนต้องสูญเสียขาและก็นิ้ว โดยวิทยากรทีมอสรพิษวิทยานะครับก็ได้นำงูชนิดต่างๆ มาให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้สัมผัสแล้วก็แยกประเภทกันให้ชัดเจน โครงการนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากในฤดูร้อนเนี่ยงูมักจะอาศัยตามจุดอับสายตา ประชาชนเนี่ยก็อาจจะเจองูตามสถานที่ต่างๆ ได้ง่ายที่ควรระวังเลยหากเจองูครับคุณผู้ชมก็ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญด้านการจับงูเนี่ยเขาบอกว่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ